โอ้ยจะมันสูเก่งเนาะละซ้อยขาไว้บัดเจ้านี่ก็ซ้ายหันนะหาขาเมื่อแล้วมันให้มันเข่าหากันเนี่ยมันจะไปออกจังสั้นถึงไหนเอาละเอาละทั้งหมดฟังซ้ายหันแล้วก็ย่างตามข้าพเจ้ามานาเดิน เอาไง ให้มันดีๆนะแบกปืนนะแบกให้มันถือทางนะโอ้ยจะมันมึงเป็นซัวเนาะอ้าวผัดผ้ากันกลับอีกแล้วเนี่ยอ้าวยัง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 โอ้ยจะมันสูมันเนาะ ขานะขา ปลายขานะเบิ่งให้ดีปลายขานะบักน้อยๆนี่มีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเว้ย แค่บอกแล้วยังยังมาแนมหน้าอยู่บ่ เอาละหยุด ซ้ายหัน เรียบอาวุธ ตามระเบียบพรรค เอาละสูนอนเน่นเด้อเจ้าน้อยออกมาแถวใหม่เด้อ
เฮ้ยนอนละกูเฮ้ย